ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะฮะ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขียนไว้ เรื่องการจะแจกเงินเนี่ย นะจะกระทำได้ ก็ต่อเมื่อประเทศเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่าวิกฤต เช่นโควิด -19 เขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการแจกเงินตอนนี้ประกาศแจกเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แจกเงินกันแบ่งตั้งแต่วันที่ 25 26 27 28 29 แล้วก็วันที่ 30 ก็จะแบ่งเป็น 3 4 5 งวดนะครับการแจกเงินรอบนี้ นะครับมีส่วนสำคัญเพราะว่าจะเป็นก้อนแรกประมาณ 1.2 แสนล้านบาทมีผู้จะได้รับประมาณ 14.2 ล้านคน
โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ โดยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนไม่เกิน 12.41 ล้านราย และคนพิการจำนวนไม่เกิน 2.15 ล้านราย เป็นจำนวน 10,000 บาทต่อคน จะเริ่มทยอยจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2567 เป็นต้นไป โดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานกฤษฎีกา ธนาคารแห่งประเทศไทย และสภาพัฒน์ได้เห็นชอบในหลักการ และเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ โดยรายละเอียดกระทรวงการคลังจะแถลงต่อไป
ไม่มีการกดลิงก์ไม่มีการมาลงทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐ หากท่านได้ลงทะเบียนกับทางรัฐ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้เก็บแอปทางรัฐไว้ เพราะว่าแอปทางรัฐเป็นสื่อกลางในการบริการประชาชนของรัฐในหลาย ๆ มิตินะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันกลุ่มถัดมาเราก็ต้องบรรลุวัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งด้วยเช่นกัน
สอง
คือเรื่องของการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัล เพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินหน้าตัวแอปพลิเคชันที่จะเป็น digital wallet ยังมีความจำเป็น
เอาแต่เขาไปล้มประมูลแพลตฟอร์มไปแล้วมัน
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็ตอนนี้ก็ไปคุยกันมาแล้ว แล้วก็อยู่ในกรอบเวลาที่เขาจะดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
จากนี้ไปจะใช้เวลาอีกนานไหม
ทำไมถึงล้มอะคะ
ผม
ใช้เวลานานไหม
ไม่เกี่ยวครับผมไม่รู้ไปถามคำถามนี้ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้กำกับดูแลตรงนั้น
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะเป็นแบบ
จะใช้เวลานานไหม เฟส2เนี่ยที่ลงทะเบียนไปแล้ว36 ล้านคนเนี่ย
ยังไงมันก็อยู่ปีหน้าอยู่แล้วครับไม่มีอะไรน่าห่วง
ปีหน้าคือปีงบประมาณหรือปีปฏิทิน
ผมเปิดกว้างๆไว้ก่อนเนาะ
ปีงบประมาณหรือปี
ปีงบปี
ปีงบประมาณหรือปีปฏิทิน
หน้าเอาชัด
มันต้องปี
เนี่ย
ๆเอาชัดๆปีหน้าหรือปีงบประมาณ
เอาใหม่
เฟสสอง
มันก็อยู่มันไม่นานขนาดนั้นมันไม่นานขนาดนั้นแต่ว่า
เนาะ
ไม่นานขนาดนั้นคือ
แต่มันต่างกันนะคะว่าปี
เราเห็นภาพแล้ว
งบประมาณกับปีปฏิทิน
เราเห็นภาพแล้วว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่แต่เราก็อยากจะให้มันมีการทดสอบทำ sandbox ทำอะไรให้มันมั่นใจแล้วก็
กระบวนการในกรณีที่จะต้องผูกพร้อมเพย์นะครับ ก็ยินดีครับที่ประชาชนในกลุ่มที่เป็นกลุ่มสวัสดิการเนี่ยให้ความตื่นตัว แล้วก็มี การไปที่ธนาคารนะครับไปผูกพร้อมเพย์กันนะครับให้พร้อมนะครับหากใครยังตกหล่นหรือกรณีที่บัญชีมีปัญหา นั่นก็คือวันที่ถึงวันโอนวันที่ 25 ถึง 30 แล้วโอนไปแล้วไม่ผ่าน นะครับก็จะมีการโอนซ้ำ หรือเรียกว่า retry เนี่ยนะครับอีกจำนวน 3 ครั้ง นะครับครั้งแรกก็คือวันที่ 22 ตุลาคม ครั้งที่ 2 22 พฤศจิกาและครั้งสุดท้ายวันที่ 22 ธันวาคมหมายความว่าถ้าประชาชนอยู่ในกลุ่มที่จะต้องได้รับสิทธิ์นี้แล้วท่านไม่สามารถไม่ได้รับเงิน ในช่วงดังกล่าวก็จะมีการทดสอบทดลองอีก 3 ครั้งในการโอนให้
เอาหนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับหนึ่งให้เสร็จก่อน
เฟสสองจะได้ภายในปีนี้ไหมครับท่าน
ไม่น่าจะทันครับ
แล้วคาดว่าเป็นช่วงเดือนไหนครับถ้าเริ่มเฟสสองปีหน้า
ก็เราจะดูถึงความต่อเนื่องนะฮะ ดูเรื่องความต่อเนื่องเรื่อง สองสามเรื่องฮะดูพร้อมๆกันว่าอันไหนดีที่สุดครับ
ได้ประมาณไตรมาสหน้าไหนครับเฟสสองนะครับ
ก็เดี๋ยวขอดูหลังจากนี้ไปนิดนึงก่อน
ปีหน้า แล้วการจ่ายนี่จะจ่ายเป็นสองรอบหรือรอบเดียวครับท่านเฟสสอง
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับขอดูหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน ครับผมนะครับ
ไม่มีกระเป๋าดิจิตอลวอลเล็ตขณะนี้ เกิดความสับสนในเรื่องเป้าหมายและวิธีการของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตการดำเนินการในปีงบประมาณปี 67 ที่จะแจกเงินสดภายในเดือนกันยายนนี้ ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ของผู้มีรายได้น้อย และผู้ถือบัตรผู้พิการเป็นเงินสด ไม่มี กระเป๋าดิจิตอล หรือดิจิตอลวอลเล็ตรองรับนั่นทำให้ต้องคิดต่อไปว่า งบกลางเพื่อการค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ 187,700 ล้านโครงการดิจิตอลวอลเล็ตในขณะนี้ถือว่ายกเลิกไปโดยพฤตินัยแล้วแม้ว่ายังไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่า ค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับงบประมาณรายจ่ายปี 2568 187,700 ล้านนั้น จะออกมาในรูปแบบไหน
เรารู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ ถามตัวเองสิครับว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนอะไร บางคนอาจจะบอกว่าอยู่บนพื้นดินพื้นหินพื้นไม้พื้นปูนสนามคอนกรีตสนามหญ้า เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนซากเถ้าซากกระดูกซากความเสียสละของบรรพชนในอดีตที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตทับถมจนเป็นผืนดินให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกวันนี้ ท่านรู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ครับ อยากเสียสละใช่ไหมครับ สิ่งที่ปิดกั้นความเสียสละของท่านคืออะไรครับ ความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ วันนี้เราทั้งหมดจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวกันลองมาดูเลยครับว่าวันนี้บรรพชนฝากความรู้สึกอะไรไว้ให้กับทุกท่านครับ อันอังคาร สังขาร ของกูนี้ บัดนี้ผ่าน400 ปีหาไม่ ถึงตัวกูกายกูจะจากไป วิญญาณใสยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลานบัดนี้เหลนหลอนอยู่สุขมานานจึงปราดปรานยานยังอยู่คู่พวกมึงกูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ปณิธานรักไว้ซึ่งแผ่นดินมิลาเลือนลืมสิ้นแม้สิ้นอ่านแผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มันผู้ใดคิดมุ่งหลายต้องตายสิ้นเหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดินยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนานกรุงศรี เคยคุกคีด้วยสีเลือด แผ่นดิน เคยลุกเดือดเลือดโลมไหลแต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทยแม้ไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เองขอลูกหลานไทยอย่าเหลิงไหลยามไหลศึกจงสำนึกคุณกษัตริย์ชาติศาสนากูองค์ดำกำดาบปราบชีวาจึงรักษาสืบแคว้นแผ่นดินไทยตลอดชนชีพกูต้องสู้รบหมื่นแสนศพทหารกูสู้ถวาย ละเลงเลือดหลั่งลินจนสิ้นกาย ให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวัน กูเอาชีพแลกไทยให้มึงอยู่ กูห่วงชาติกูอยู่บนสวรรค์ มึงคิดอ่านใดอยู่กูรู้ทัน คิดสร้างสรรค์หรือคิดการผ่านแผ่นดินถ้ามึงรักภักดีพลีต่อชาติ มึงจะคลาดแคล้วภัยใดๆสิ้น ถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกิน มึงจะสิ้นชีพมวยด้วยดาบกู
ซึ่งรัฐบาลเขาก็ยืนยัน นะครับอุ๊งอิ๊งออกมายืนยันผ่านมติคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยบอกว่าเงินผ่านรอบนี้ไม่ผิดกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ นะครับและการถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเขาจะยืนยันแจกตามกระบวนการ นะครับส่วน คนอื่นๆนอกจากคนจนนะฮะหรือว่าคนอ้างว่าเป็นคนเปราะบาง นะฮะ ปรากฏว่า จะได้รับชุดแรก ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่มีกำหนดชัดเจนนะฮะ ส่วนที่ปราศัยหาเสียงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ไม่ทำดิจิตอลวอลเล็ตละเอามาแจกแทน ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะฮะ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขียนไว้ เรื่องการจะแจกเงินเนี่ย นะจะกระทำได้ ก็ต่อเมื่อประเทศเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่าวิกฤต เช่นโควิด -19 เขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญเลย นะครับที่ผ่านมา คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้มีการตั้งคณะกรรมการและมีการออกประกาศเตือน อย่างน้อย 2-3 ครั้ง และแถลงยืนยันว่า และออกเป็นสมุดขึ้นมาเลยนะครับว่าเรื่องการแจกเงินดิจิตอลการแจกเงินนั้น นะฮะเข้าข่ายองค์ประกอบ3ประการ 1. เข้าข่ายเรื่องของการกระทำความผิดรัฐธรรมนูญ 2. พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง 3. พรบเงินตรา นะครับ3ประการเนี่ยคือเบสิกเลย ผิดแน่นอนถ้า ไม่ทำดิจิตอลก็ ผิด2ประการแต่การแจกเงินเป็น5ระยะเนี่ย ถ้าพูดเป็นกรรม นะฮะก็ ครั้งละกรรม ซึ่งคนที่แจกเงินนะฮะมันก็ไม่ต่างอะไรจากคดีจำนำข้าว นะครับนั่นหมายความว่ากรรมก็คือการกระทำ ทำกี่ครั้ง นะฮะทำกี่ครั้งก็ต้องรับผิดชอบไปตามนั้นนะฮะแจกไป5รอบก็ต้องรับผิดชอบ5รอบแจก10รอบก็ต้องรับผิดชอบ10รอบ ผู้เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเจตนารมณ์สำคัญนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ที่นักการเมืองพรรคการเมืองเอาเงินของประชาชนภาษีของประชาชนมาแจก แล้วบอกว่าเป็นภาษีของตัวเองเป็นเงินของตัวเอง นะครับ เพราะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วในยุคทักษิณชินวัตรในยุคที่เรียกว่าประชานิยมหรือทักซิโนมิก นั่นเอง ทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ได้รับความเสียหายคนไทยต้องเป็นหนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ต่อมาก็มีเรื่องของจำนำข้าว นะครับคราวนี้ก็เอาเงินมาแจก แน่นอนฮะถ้ามีการกระทำความผิดขึ้นมาปปช.ชี้มูลความผิด นะฮะ ผู้ที่จะต้องรับผิดชอบก็ใครเกี่ยวข้องรับผิดชอบหมด นะครับรับผิดชอบยังไงบ้าง รับผิดชอบ ทั้งคดีอาญา และรับผิดชอบทั้งคดีแพ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องรับผิดชอบด้วยส่วนประชาชนจะทำยังไง ก็ต้องไปลงทะเบียนรับไหม นะฮะผมเรียนว่าใครอยากลงไปลงเลย นะครับใครอยากลงไปลงเลยตอนนี้เขาบอกว่าจะไม่ต้องใช้แอปละจะได้อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะละ ใครอยากลงก็ไปลงเลย นะเป็นวิธีของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่า จริยธรรมขัดไหมนะครับ เพราะการปราศัยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยปราศัยหาเสียงว่าจะเปิดใช้เงินดิจิตอลแต่ตอนนี้เอาเงินมาแจก เห็นไหม ผิดวัตถุประสงค์ละ ขัดต่อจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญละตอนนี้เขาจะทำไงทราบไหมฮะโอ้ยเขาจะไปยกเลิกรัฐธรรมนูญ นะครับที่ให้นักการเมืองมีจริยธรรม เขาจะไปยกเลิกรัฐธรรมนูญ เรื่องของบุคคลภายนอกครอบงำพรรคการเมืองนะครับซึ่ง อนุทินก็เอาด้วยอนุทินก็ดูแลสวด้วย ฝั่งสสก็เอาด้วยสสก็ได้สวก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าการแก้รัฐธรรมนูญที่เขาเชื่อว่าจะสามารถแก้ได้แต่ ในทางกลับกันงานนี้มีเรื่องแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น